ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ แหม ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงแบบไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะ ฉันชื่อว่า luna อาเทนานะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้อยู่ในเมืองใหญ่ที่เรียกได้ว่าศิวิไลซ์มากๆเลยแหละ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยแพงมากๆนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ในคอนโดหรู ซึ่งจะบอกว่า luna เองเนี่ยก็เสียตังค์ซื้อมาในราคาที่แพงมากๆนะคะ แล้วก็ไม่สามารถซื้อได้คนเดียวด้วย เพราะว่าต้องเก็บตังค์ตั้งนาน กว่าจะเรียนจบนะคะ สมัยตอนเรียนเนี่ยก็คือจะต้องเก็บเงินด้วยการทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านอาหารต่างๆนะคะ พอเรียนจบมาเนี่ยก็เริ่มมีงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ทาบทามให้ไปทำงานเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบหรือว่าโปรโมทสินค้าต่างๆ ตอนนี้เนี่ย luna เองก็ได้มีคอนโดหรูอยู่กับเขาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยอะ ส่วนผู้หญิงคนนี้นะคะ เธอมีชื่อว่า luzy คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนรักสมัยเรียนของ luna นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าได้ช่วยกันซื้อคอนโดแห่งนี้นะคะ แบบว่าหารกันนั่นเองเนาะ luzy เนี่ยก็เป็นเพื่อนของ luna นะคะ สนิทกันมากๆ พวกเราทั้งสองคนนั้นยอมกันได้ทุกๆเรื่องเลย ยกเว้นเรื่องเดียวก็คือเรื่องผู้ชาย ฉันว่าเธอหิวแหละ หิวหรอถึงเดินเข้าครัวไปไหน
โอ๊ยมานี่มา luna เรามายืนคุยกันมันเมื่อยนะมานั่งคุยกันดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคฉันยืนก็ได้ ตอนนี้เราก็ได้ย้ายเข้ามาในคอนโดหรูแล้วเนาะ
ลู luna นี่ใครอ่ะ
กด เฮ้ย เอ้า ป้าคะ ป้าคือใครคะเนี่ย เออ สวัสดีเด็กๆ ฉันคือคนที่อยู่แถวๆนี้แหละ ดูก็รู้ว่าฉันน่ะหรูขนาดไหน เพราะว่าตรงหูฉันนั้นมันใหญ่มากเลยนะ เอาแล้วอยู่ดีๆป้าเดินเข้ามาได้ยังไงอะคะ ป้ายังไม่ได้ขออนุญาตใครเลยนะ
ฉันว่าป้าต้องเป็นเจ้าของหอแน่ๆเลยอ่ะ luna
เจ้าของหออะไรนี่คอนโดแล้วเราก็ซื้อขาดมาแล้วนะคะ จะมาไอ้นี่ได้ยังไง เออ ป้าก็แค่จะมาเยี่ยมเยียนน่ะ เพราะว่าป้าอยู่ชั้นล่าง ส่วนว่าเธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ใช่ไหมล่ะ เออใช่ค่ะป้า ถ้าไม่มีอะไรก็เชิญทำตัวตามสบายเลยนะคะ หนูขอขอตัวก่อนนะ luna ว่า luna ต้องสำรวจห้องหน่อยแหละ ตอนนี้เนี่ยเราใช้เงินไปเยอะมากๆนะคะ กับการซื้อคอนโดแห่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย luna คิดว่า luna จะต้องทำงานก่อนแล้วแหละ
luna luna
เฮ้ย มีคนมาหน้าประตู
มีผู้ชายมาหา เพื่อนบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ luna
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปดูให้นะ เสียงเขาเป็นผู้ชายด้วยอ่ะ หน้าตาเป็นยังไงนะ
luna ไปดูให้ฉันหน่อยนะฉันขอทำกับข้าวกินก่อน
อุ๊ย สวัสดีค่ะ เออ สวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนข้างบ้านของคุณนะครับ อู้ดูเขาทำสายตาดิทุกคน สายตาแบบกระลิ้มกระเหลี่ยมากเลยอะ เออ ฉัน ฉันชื่อ luna นะคะ ย้ายมาอยู่กับเพื่อน สวัสดีครับ luna ผมเป็นเพื่อนข้างห้องคุณเนี่ยแหละ ผมชื่อว่าลูคัสนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักคุณด้วยนะ ยินดีที่รู้จักเหมือนกันนะคะ ไม่ทราบว่าคุณอยากจะเข้าไปฟังเพลงที่ห้องฉันไหม ถ้าคุณสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาในห้องฉันได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะเปิดเพลงให้คุณฟังนะ เฮ้ยทุกคนคนนี้เนี่ยหล่อมาก
luna เธอคุยกับใครอ่ะ
เอ้ย เข้าไปก่อนได้ไหมอะ
ทำไม luna มันทำไม
ผู้ชายคนนี้ โอ้โห แล้วคนเดินเข้าบ้านเราเยอะมากเลยอะ ผู้ชายคนนี้ชื่อลูคัสนะ เขาชอบเสียงดนตรีมากเลย เขาบอกว่าได้ยินเสียงดนตรีในห้องเราแล้วเขาแบบว่าอยากเข้ามาฟังอะ คุณผู้หญิงครับ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าคุณจะย้ายเข้ามาใหม่ เพื่อนบ้านในหอของเราเนี่ยก็เยอะมากๆเลย ผมคิดว่าคุณต้องเข้าไปต้อนรับพวกเธอสักหน่อยแล้วแหละ เราไม่ทราบว่าคุณลูคัสเนี่ยอยากจะเข้าไปด้วยกันไหมคะ เข้าไปได้เลยนะ
นี่ luna จะคุยนี่ไม่แนะนำฉันเลยนะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อลูคัส เขาอยู่ตรงข้ามห้องเรานี่เอง ตอนนี้เขาอยู่คนเดียว
ลูคัสคุณเบื่อไหมคะมากินข้าวบ้านเราก็ได้นะ
เออผม ผมก็ไม่ได้เบื่อนะคะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปข้างในดีกว่านะ เผื่อมีอะไรน่าสนใจให้ผมได้เล่น เพราะว่าห้องนี้เนี่ยว่างมานานแล้ว เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูง วันนี้มันวุ่นวายมากๆเลยนะ luzy เพราะว่าวันนี้เราย้ายเข้ามาใหม่ไง เพื่อนบ้านเยอะมากๆเลยที่เขาให้การต้อนรับเราอย่างดี แต่ฉันคิดว่าเราควรจะต้องปิดประตูบ้างแล้วแหละ ล็อกบ้างนะ ไม่ใช่ให้ใครต่อใครเดินเข้ามาได้แบบเนี้ย
ฉันว่าเธอก็พูดถูกนะแต่ฉันคิดว่าเว้นไว้คนหนึ่งได้ไหม
คนนี้ฉันขอได้ไหม ฉันพูดตรงๆเลย
luna เราก็รู้จักกันมานานแล้วนะเธอก็รู้ว่านิสัยฉันเป็นยังไง
เฮ้ย โอ้โห แต่คนนี้ก็ไม่ได้หรอ
ฉันอยากได้ก็ต้องได้
ไม่ไม่ไม่ แต่ผู้ชายคนนี้ต้องเป็นของฉัน ฉันชอบลูคัส นะ ฉันกอดแล้วเนี่ย ได้โปรด
อืม
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ฉันขอได้ไหม
ก็ใช่เราก็เป็นเพื่อนกันแต่แบบ <chuckles> นะเธอก็รู้อะ
ก็ไม่รู้สินะ ฉันคิดว่าของแบบเนี้ย ใครดีใครได้ล่ะ เอ้ย
โอ้ยผู้ชายมา
อุ๊ย ผู้ชายมาหาฉัน ผู้ชายเขามาหาฉันเถอะไปเลยปะ สวัสดีค่ะลูคัส
ฉันให้เธอก่อนแล้วกัน
ฉันคิดว่าวันนี้พระจันทร์สวยมากๆเลยนะคะ
Mubna.
อุ๊ย ฉันว่าฉันเริ่มต้นได้ดีเลยแหละ เออ คุณน่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนฉันก็น่ารักนะคะ ไม่สนใจเพื่อนฉันบ้างหรอ เห็นเพื่อนฉันบอกว่าเพื่อนฉันชอบคุณด้วยนะ เออ ผมคิดว่าผมเฉยๆกับเขานะ
นี่ ยาย luna มันจะมากไปแล้วนะ
มากอะไรล่ะ ฉันบอกแล้วว่าคนนี้ฉันชอบ
ยาฮ
ฉันบูอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ไปนอนอาบแดดบนแสงอาทิตย์ด้วยกันนะคะลูคัส แล้วก็ฉันอยากให้อันนี้คุณมากๆเลยล่ะ
อ๋ออ๋อ Oh my god
เป็นยังไงล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะ skill ดีกว่าแกหลายเท่า เออ ขอโทษนะคะคุณลูคัส ฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่รู้ว่าฉันจะขอคุณได้หรือเปล่า แต่ว่าฉันอยากได้เบอร์คุณมากๆเลยอะ เพราะว่าแบบบางทีห้องของเราเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้ แล้วคุณเป็นผู้ชายแค่คนเดียวไง ฉันขอเบอร์คุณเอาไว้ได้ไหมคะ เบอร์ฉันเบอร์นี้นะ เดี๋ยวฉันจะกดให้คุณนะคะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เขาให้เบอร์เราจริงๆด้วยว่ะทุกคน แกอย่ามาแย่งฉันนะ ฉันบอกเลยว่าคนเนี้ย
อย่าเผลอแล้วกันนะ luna ฉันบอกเลยอย่าเผลอ
ฉันชอบ โอ้โห ฉันต้องระวังแกไว้หน่อยละล่ะ
luna อย่าเผลอนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันชวนเขาไปสระว่ายน้ำกันดีกว่า เราไปด้วยกัน ฉันมีชุดว่ายน้ำสุดแซ่บมาด้วย
โอเคงั้น
เพราะว่าคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่
ฉันก็ซื้อคอลเลกชันใหม่มานะ จาก Dior
ดิเออร์หรอ ฉันซื้อตามดาราดังๆที่ชื่อว่าแบบอะไรนะ อริณ อริณอะไรนั่นน่ะ ที่สวยๆอ่ะ
โอ้ คนนั้นอะนะ
ใช่ ที่น่ารักน่ารักดังๆเลยอ่ะ
ฉันก็เห็นเขาใช้ Dior เหมือนกันนะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละ ฉันก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวดูแล้วกันว่าแกสีอะไร ฉันสีอะไร
ทำอะไรกินน่ะ
มักกะโรนีชีสไง เธอกินหรือเปล่า
อื้อฮือ ทำไว้เต็มพื้นเลยนะ แหม
<laughs> ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันแค่พยายามหยิบจาน
เข้าใจแหละ
<laughs> พอหยิบจาน
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจ
แล้ว มันก็ มันก็หล่น แต่อาหารที่ฉันทำมันมัน
แก ทำไมแกวางไว้เต็มพื้นเลยอะ
ฉันก็ไม่รู้ ฉันกินมันไม่ได้ ฉันกินไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วนี่ แล้วแกจะทำอาหารเพิ่มทำไมอ่ะ ในเมื่อตรงพื้นแกก็กินได้อะ
ก็ฉันหิวอะ หิวไม่ได้หรือไง
เอาตัวอะไร
luna luna ช่วยด้วย
ว้าย ว้าย
luna เมื่อกี้ไฟเกือบไหม้แน่ ทำไมฉันไม่มีพรสวรรค์
แกทำอาหารได้กระจอกมากเลยอ่ะ
ไม่มีพรสวรรค์
ทำไข่เจียวยัง ทำไข่เจียวยังไม่
ฉันแค่
อุ๊ย
อุ๊ย ไม่เห็นเนาะ <chuckles> แกไม่เห็นนะ
ฉันเห็นเต็มเต็มตาเลยแหละ ฉันจะบอกลูคัสว่าแกทำตัวสกปรก
อา แกกินเถอะ ฉันทำให้แล้ว
ฉันคิดว่า แกกินเองเลยอันนั้นน่ะ นี่แกดูฝีมือการทำอาหารฉัน ใส่ปุ๊บ ยกมาเตานี้นี่ แล้วก็คนแบบนี้นะ ดูเอาไว้ วิธีการทำมักกะโรนีอบชีสก็คือจะต้องค่อยๆทำ
แหม
ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะ นี่โรยแบบนี้
แกนี่
โอ้โหดูดีเลยแหละ
แกนี่เป็นผีบ้านผีเรือนเลยนะ
แม่บ้านแม่เรือนไหมล่ะ
อ๋อ อืม
โอเคเสร็จแล้ว ตอนนี้มันมีแขกตัวประหลาด <laughs> ตัวอะไรไม่รู้เข้าบ้าน
เอาอีกแล้วเหรอ
แกมันมีหางด้วยอ่ะ มันตัวอะไรไม่รู้ว่าแกดูดิ
แกนี่ใครอะ
ไม่รู้ ฉันบอกแล้วให้แกล็อกประตูล็อกประตูใครก็แบบเลยเข้าบ้านมาหมดแล้วเนี่ย โอ้ยทุกคน
มีดา
ตอนนี้เรายังอาบน้ำอยู่เลยอ่ะ แล้วแบบ คือ เขาคุยกันอยู่หน้าห้องเราแล้วว่า จะทำยังไงดีอ่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ยาย ยาย luzy เอาผู้ชายของฉันไปแน่ๆเลย ลูคัสเขาน่ารักมากๆเลยนะ แล้วเขาก็หล่อมากๆด้วย โอ้โห ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า luzy อ่ะคุยกับเขาแบบว่าเข้าได้เข้าเข็มมากๆเลยอ่ะ ฉันต้องไปขัดขวางสักหน่อยแหละ ฉันมาแล้วค่ะ คุยอะไรกันอยู่หรอ อ๋อคิดถึงจังเลย
โอ๊ย อีนี่
อุ๊ย
นะ
อุ๊ย ผู้ชายไม่ให้ฉันจูบมือ โอ้โห คุยกับ luzy เข้าขาขนาดนั้นเลยเหรอลูคัส
<laughs> ลูคัส
ฉันเข้าบ้านก็ได้
เออลูคัสไม่เป็นไรนะ
งอนแล้วว่า คือผู้ชายไม่คุยกับฉันน่ะ ทำไมอะ ทำไมเขาถึงคุยกันเข้าขาขนาดนั้นน่ะ หรือว่าฉันจะโดนแย่งแล้วว่ะทุกคน ทำยังไงดีอะ แต่ฉันเห็นเขาก่อนนะ ฉันเศร้ามากเลยอะ แล้วฉันจะต้องทำยังไงอะ โอ้ ช่างมันเถอะ
ดูนี่นะ luna
ไม่นะ ว้าย
โอ๊ย
ว้าย
ผู้ชายก็ไม่ชอบฉันเหรอเนี่ย
ผู้ชายเขาเล่นตัวฉันบอกแกแล้ว ทุกคนตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เรากำลังจะชวนลูคัสไปเที่ยวสระว่ายน้ำ เออ ตอนนี้ฉันเดินสวนกับเขาด้วยแหละ แล้วฉันก็ เขินมากๆที่จะชวนน่ะ แล้วอยู่ดีเขาก็มาทำท่านี้ใส่ฉันเฉยเลยอะ ฉันรู้สึกเขินมาก อ้าย ฉันว่านะเย luzy ต้องอิจฉาฉันแน่ๆเลยอะ โอ้โห ไม่คิดว่า ใส่ๆอย่างลูคัสเนี่ยจะทำแบบนี้ได้นะเนี่ย โอ๊ย ไว้วันหลังเนี่ยผมจะชวนคุณไปดูเบสบอลนะครับ ผมว่าคุณคงชอบนะ เออ ขอโทษนะคะ โอ๊ย ฟินเวอร์ อุ๊ย ตายแล้วทุกคน
Ross.
คือตอนนี้จะบอกว่า luna ได้จูบกับลูคัสแล้วนะคะทุกคน โอ้โห อยู่ดีๆก็ไปจูบเขาเฉยเลยอะ โอ้โห ดูดดื่ม ดูดดื่มมาก เผลอแป๊บเดียวเองอะ
ยาฮู
Cheems de Belfin.
เฮ้ย เฮ้ย มีคนมาค่ะลูคัส
นี่ luna เธอทำอะไรอ่ะ
อะไร ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Larv de moi.
อุ๊ย ผู้ชายส่งจูบให้อ้าว
Nishibafana. Planibi.
ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะแล้วฉันล่ะ
Close to Hibine.
ความเป็นเพื่อนของเราล่ะ
Hapium Ebene.
เธอก็เป็นแค่เพื่อนเราไง
Trip.
ลูคัสคะ ลูคัสไปสระว่ายน้ำกับเราไหม เออ ได้สิครับ งั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สระว่ายน้ำเลยแล้วกันนะ ฉันพร้อมแล้วนะ ไปเร็ว
ฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเล
ชุดของฉันน่ารักมากเลยอะ มันเข้ากับสีผิวฉันมากเลยนะ
ย
ชุดของ luna เนี่ยเป็นชุดแบบว่าคล้ายๆชุดกีฬานะคะ ของญี่ปุ่นเลย จริงๆแล้ว luna เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็เลยจะชอบใส่ชุดแบบนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมวกด้วย นี่ คือต้องบอกว่าหุ่นดีมากๆ เพราะว่าไม่มีข้าวกินนะคะ
Helka.
พร้อมหรือยังครับสาวๆ ได้ผมพร้อมแล้วนะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ
Wa. Unya.
เอางี้แล้วกัน
Penoisa Moikform.
ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะแบบว่าไปสระว่ายน้ำอ่ะ ฉันขอทำธุระส่วนตัวก่อนแล้วกันนะ โรซี่
ได้เลยได้เลย
เธอรอก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ย luna กับลูคัสน่าจะ อ้าย ตายแล้ว ทุกคน โอ้โห เอาละสิทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ ปล่อยให้ luna กับลูคัสเนี่ยเขาอยู่กันตรงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วคือ luzy คือ จะบอกว่าแบบ น่าสงสารมากๆ luzy ยืนแบบว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ ดูดิ คือแบบไม่รู้เลยว่าเพื่อนตัวเองไปทำอะไรนะคะ แสดงว่ารอบนี้นี่ luzy ก็น่าจะชวดแล้วแหละ เสียใจด้วยนะ luzy ถึงแม้ว่าเธอจะสวยแล้วก็สะบั้นขนาดเนี้ย แต่คนเนี้ยของฉันนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงลานนั่งเล่นใต้หมู่ดาวแล้วนะคะ ซึ่งมีสระว่ายน้ำใหญ่มากๆเลยแหละทุกคน โอ้โห ดูดิ
อ๋อใช่ใช่เราไปว่ายน้ำกันเถอะทุกคน
ไปว่ายน้ำด้วยกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน ฉันจะบอกว่าชุดว่ายน้ำของฉันเนี่ยเป็นคอลเลกชันที่มาจากอริณเลยแหละ อริณคือดาราที่ดังมากๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนี่
ที่นี่มันเลิศมากเลยนะลูน่า
เธอมาดูชุดฉันก่อน ฉันบอกเลยว่าชุดฉันน่ะเซ็กซี่มากเลยแหละ เธอต้องมาเห็น เฮ้ย โอ้โห โอ้โห luzy
อะไรอะไร luna
แกต้องมาดูซิกแพคของคุณลูคัสเขา มีคนส่งข้อความมาหาฉันบอกว่า ฉันได้ยินว่าคุณเป็นเพื่อนกับลูคัสโนอาเขาเจ๋งเป็นบ้าเลย แน่สิเขาจะเป็นแฟนฉันอยู่แล้วโถ
มั่นใจในตัวเองจังเลยนะ โอ้ยผู้ชายว่ายมาข้างหลัง
เฮ้ย มันมีคนเดินมามองหน้าฉันหืม
ว่ายหนีต่อ
ฉันสวยละสิฉันบอกแล้วว่า
หนีว่ายหนีว่ายหนีต่อผู้ชายว่ายตาม
ผู้หญิงหวานๆเนี่ย ก็ มีแต่คนสนใจแหละเนาะ ฉันจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ทำให้ luna รู้สึกมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าได้รู้จักกับคุณลูคัส อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ เป็นนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็รวยมากๆด้วยถึงซื้อคอนโดนั้นได้นะคะ ฉันเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของคอนโดทั้งตึกเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มจีบฉันแล้วแหละ ฉันคิดว่าฉันจะคุยกับเขาจริงจังดูบ้างนะ ขอบคุณนะคะคุณลูคัส วันนี้ฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะ คุณ เอ่อ คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอกค่ะคุณคนสวย ก็คุณก็ทำให้ผมมีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยน้องชายของผมก็จะย้ายมาอยู่กับผมด้วยอีกคนนึงมาฝึกงานน่ะ เขาก็จะได้มาช่วยธุรกิจของผมด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องชายมาให้คุณได้รู้จักนะครับ เอ้า คุณมีน้องชายด้วยเหรอคะ เอ่อ จะหล่อเหมือนคุณไหมนะ คือเราเนี่ยก็หน้าคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามีหลายๆอย่างที่ไม่เข้ากัน ยังไงก็ถ้าเขาไปรบกวนคุณก็ต้องขอโทษล่วงหน้าไว้เลยนะ แต่ไอเนี่ยเสือผู้หญิงชัดๆ เริ่มมีเรื่องสนุกๆให้ luna คนนี้เนี่ยได้ทำแล้วล่ะ ฮ่า
เดี๋ยวคอยดูเถอะนะ luna อาทิตย์หน้าน่ะ <chuckles> ฉันได้ข่าวมาว่าน้องชายของลูคัสเขาจะมาอยู่ด้วย เอ้ย ถึงตอนนั้นนะมันต้องเป็นตาของฉันละแน่ๆรอบเนี้ยฉันยกให้เธอนะแต่รอบหน้าฉันไม่พลาดแน่
ฉันรู้นะว่ายายเพื่อนตัวดีของฉันกำลังคิดอะไรอยู่อะ แต่ฉันบอกเลยนะว่า ฉันก็จะไม่ยอมเหมือนกัน